ทีนี้ก็เกินน้อยอกน้อยใจกับบุญเราทำบุญมานี่เกือบล้มเกือบตายเงินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป แล้วบุญทำไมจึงไม่มาช่วยเหลือเรามันมีจริงหรือไม่ น้อยใจทั้งบุญด้วยนี่คนไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงๆยังไม่เคยพบความสุขอันละเอียด เมื่อวานเราก็พูดเมื่อซืนเราก็พูดว่าต้องการพัฒนาจิตแนวดิ่ง ให้จิตใจของเราเนี่ยดิ่งไปสู่ความแน่นอนในพระสัทธรรมคือโสตปฏิยังคะ ถ้าเข้าถึงจุดนั้น จะไม่หลงไปตีราคาของโลกธรรมการได้การเสียสรรเสริญสุขทุกข์นินทา ตามแรงปลุกปั่นของกิเลสไม่หลงไปตีราคาโลก จะได้สัมผัสความสุขอันละเอียดอ่อนแม้ไม่มีเงินสักบาทจะไม่ ระย่อท้อถอยในการทำคุณงามความดีแม้ใครไม่รู้ไม่เห็น มีความสุขอย่างชนิดที่เรียกว่ายังลงสู่พฤติกรรมอันดีงามพรหมจริโยคทางสุขันติ แต่มันไม่ได้ปฏิบัติมันไม่รู้จักมีจะอ่านเฉยๆ